สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับช่องแสงแห่งปัญญา ซึ่งครั้งล่าสุดที่เราได้ออกมาพูดคุยกัน ก็คือเป็นคลิปของวันที่ สิบสี่ กุมภาที่ผ่านมา ที่เราได้เล่าถึงเรื่องราวของความรักในรูปแบบ Twin flame และในวันนี้เรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยกันก็ยังอยู่ที่เรื่องของ Twin flame อีกเช่นเคยค่ะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าการสมดุลพลังงานมีความสำคัญอย่างไรในคู่ Twin flame แต่ก่อนที่จะพูดถึงการสมดุลพลังงานของคู่ Twin flame เราก็จะขออธิบายรายละเอียดของคำว่าพลังงาน ให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ค่ะ ในความเป็นมนุษย์ของคนเราทุกคนนะคะ ถ้าเป็นมุมมองตามลักษณะทางกายภาพภายนอก หรือมองตามเพศสภาพที่เห็นนะคะ โดยหลักๆทั่วไปแล้ว ก็จะมีอยู่สองเพศก็คือเพศหญิงกับเพศชาย ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถมองเห็นและจับต้องได้จากโลกทางกายภาพภายนอก แต่ถ้าเป็นมุมมองของเรื่องพลังงาน ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ภายในและก็ไม่สามารถมองเห็นและจับต้องได้ หมายถึงพลังงานที่มีอยู่ในตัวเรานะคะ ก็จะมีพลังงานอยู่สองรูปแบบเช่นกัน ก็คือพลังงานของความเป็นหญิงและพลังงานของความเป็นชาย ถ้าเป็นศาสตร์ทางชาวจีนก็อาจจะเรียกว่าพลังงานหยินและพลังงานหยาง พลังงานหยินก็คือพลังงานความเป็นหญิง พลังงานหยางก็คือพลังงานของความเป็นชาย และถ้าในศาสตร์ของพลังงานนะคะ หรือว่าศาสตร์ทางด้านจิตวิญญาณ ก็จะเรียกว่าพลังงาน feminine และพลังงาน masculine ซึ่ง feminine ก็คือพลังงานของความเป็นหญิง ส่วน masculine ก็คือพลังงานของความเป็นชายนั่นเองค่ะ ซึ่งในความเป็นพลังงานหญิงและชายนั้น ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ คือจะเป็นลักษณะที่ตรงข้ามกันค่ะ ซึ่งลักษณะของพลังงานหญิงหรือว่าพลังงาน feminine นั้น ก็จะเป็นพลังงานของความเย็น เป็นพลังงานของความอ่อนโยน มีความรัก ความเมตตา เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ให้ มีความอ่อนแอ มีความกลัว และมักจะใช้สัญชาตญาณในการนำทาง และมักจะทำทุกอย่างตามความรู้สึกจากข้างใน หรือว่าทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง ส่วนลักษณะของพลังงานชายหรือว่าพลังงานมัสคูลินนะคะ ก็จะมีความตรงข้ามกันกับลักษณะของพลังงาน feminine อย่างสิ้นเชิง ก็คือพลังงาน masculine จะเป็นพลังงานของความร้อน พลังงานความอบอุ่น มีความเข้มแข็ง มีลักษณะความเป็นผู้นำ กล้าสู้กล้าชน จะมีความมั่นใจในตัวเอง มีอีโก้อัตราสูง และมักใช้เหตุและผลในการนำทาง มากกว่าการใช้สัญชาตญาณจากภายใน ซึ่งในคนปกติโดยทั่วไปนะคะ ทุกคนก็จะต้องมีทั้งสองพลังงานนี้อยู่ในตัวเอง ซึ่งในบางคนก็อาจจะมีพลังงานหญิงมากกว่าพลังงานชาย แต่ว่าในบางคนก็อาจจะมีลักษณะของพลังงานชายมากกว่าลักษณะของพลังงานหญิงที่อยู่ในตัวเองค่ะ และในบางคนก็อาจจะมีลักษณะของพลังงานชายและพลังงานหญิงอยู่ในตัวในระดับที่เท่าๆกันคือ ห้าสิบห้าสิบ หมายถึงมีความสมดุลพลังงานในตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งในคนทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็น Twin flame นะคะ พลังงานทั้งสองอย่างในร่างกายจะมีความสมดุลกันหรือไม่อย่างไร หรือว่าจะต้องมีการปรับพลังงานในร่างกายอย่างไรให้เกิดความสมดุล เจ้าตัวก็จะเป็นผู้ที่บริหารจัดการได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่สำหรับผู้ที่เป็น Twin flame นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่เป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันที่ถูกแบ่งออกเป็นสองร่าง เมื่อถึงเวลาที่ทั้งคู่ได้กลับมาพบเจอกันนะคะ ก็จะมีฝ่ายหนึ่งที่ถือพลังงาน feminine เพราะมีพลังงานความเป็นหญิงในตัวมากกว่า แล้วก็จะมีอีกฝ่ายที่ถือพลังงาน masculine เพราะมีพลังงานความเป็นชายในตัวมากกว่า แต่ไม่ได้จำเป็นนะคะว่าฝ่ายที่ถือพลังงาน feminine นั้นจะต้องอยู่ในเพศสภาพที่เป็นเพศหญิง หรือว่าฝ่ายที่ถือพลังงาน masculine จะต้องอยู่ในเพศสภาพที่เป็นเพศชายเสมอไป ในบางคู่อาจจะสลับกันได้ค่ะ และในบางคู่ก็จะเป็นเพศสภาพที่เป็นคู่รักแบบหญิงหญิงหรือว่าชายชายทั้งคู่ แต่จะมีฝ่ายหนึ่งที่เป็น feminine และฝ่ายหนึ่งที่เป็น masculine ค่ะ และเมื่อคู่ Twin flame ได้มาเจอกันในช่วงแรกๆ ก็จะเป็นความรักที่ดูราบรื่นโรแมนติก ดูสวยหรูดูดีไปหมดซะทุกอย่าง แต่พอไม่นานก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการกระเทาะอีโก้อัตตากัน มีการแสดงพฤติกรรมต่างๆ ที่เป็นการสะท้อนปมในใจหรือตัวตนในด้านมืดของแต่ละฝ่ายออกมา และทำให้ต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกไม่พอใจกัน ไม่เข้าใจกัน ซึ่งปมต่างๆที่อยู่ในใจของแต่ละฝ่ายก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งในฝั่ง Divine Feminine นะคะ ปมที่หนักที่สุดก็คือปมของการกลัวการถูกทอดทิ้ง ในส่วนของ Divine Masculine ก็จะมีปมที่เด่นชัดคือปมของการกลัวการถูกควบคุม และหลังจากที่ทั้งคู่ได้อยู่ในช่วงรักโรแมนติกแล้วนะคะ ฝ่ายที่กลัวถูกทอดทิ้งก็จะพยายามจดจ่ออยู่กับอีกฝ่ายตลอดเวลา จนแทบจะไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องอื่นๆเลย และจะเกิดความกลัว กลัวว่าตัวเองจะไม่มีค่าพอ กลัวเขาไม่รัก กลัวเขาหายไป กลัวสารพัดโน่นนี่นั่น อยากให้เขาติดต่อสื่อสารพูดคุยด้วยแทบจะตลอดเวลา จึงพยายามที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ และควบคุมสถานการณ์ ด้วยการพยายามติดต่อสื่อสาร ทักหาโทรหา เพื่อให้อีกฝ่ายนะรู้ว่ารักเขามากแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ การที่ฝั่ง Divine Feminine ได้แสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกไป เขากลับไม่รู้ตัวเองเลยว่ามันเป็นการไปทริกเกอร์กับปมในใจของอีกฝ่าย ที่เป็น Divine Masculine ซึ่งเขามีปมในใจคือการกลัวการถูกควบคุมนั่นเองค่ะ เขาจะมีความรู้สึกว่าเขากำลังถูกควบคุมและกำลังถูกวิ่งไล่ เหมือนกำลังถูกจู่โจมมากเกินไป และเขาจึงรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย และต้องหาทางหนีไปก่อน พยายามที่จะเอาตัวเองออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ซึ่งนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักอีกฝ่ายนะคะ คือต่างฝ่ายต่างก็รักกันมาก แต่เพราะเขาไม่อยากที่จะเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ที่มีในความสัมพันธ์นี้ ที่มันมีมากมาย จนดูเหมือนจะไม่สามารถเป็นไปได้เลย ที่ความรักจะมาลงเอยกันได้ เขาจึงไม่พยายามที่จะเอาตัวเองมาโฟกัสที่อีกฝ่าย แต่พยายามจะไปโฟกัสที่เรื่องอื่นแทน เช่น เรื่องงานหรือว่าเรื่องครอบครัวของตัวเอง เพื่อลดการเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ จึงพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการพูดคุยติดต่อสื่อสารกัน ก็จะเกิดเหตุการณ์ โทรไปไม่รับบ้าง อาจแชทบ้างไม่อ่านแชทบ้าง หรือบางครั้งก็ไม่อ่านเลย หรืออยู่ในความสัมพันธ์แบบมามาหายหาย บล็อกไลน์บล็อกเฟซกันก็มีค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่เข้าใจ ไม่พอใจ แล้วก็จึงเกิดวงจรวิ่งหนีวิ่งไล่กันไปมา หรือที่เรียกว่าเป็นการ move on แบบวนลูปนั่นเองค่ะ ซึ่งพฤติกรรมของแต่ละฝ่ายที่แสดงออกมาในคนละรูปแบบเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือปฏิกิริยาตอบสนองต่อความรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ เพียงแต่ว่ามันถูกแสดงออกมาในพฤติกรรมที่ต่างกัน ก็เลยทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน ซึ่งพฤติกรรมการวิ่งหนีวิ่งไล่หรือความไม่เข้าใจกันในเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นนั้น ก็เพราะว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่มีความเข้าใจ และยังไม่ได้รับการเยียวยา เพื่อให้มีการปรับพลังงานให้เกิดความสมดุลกัน เพราะถ้าต่างฝ่ายต่างยังมีพลังงานด้านใดด้านหนึ่งในตัวเองที่มากจนเกินไป ก็จะไม่สามารถตัดวงจรการวิ่งหนีวิ่งไล่ให้จบลงได้ แต่หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ได้เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ และเข้าใจในกระบวนการ และได้มีการหยุดวิ่งก่อน ก็จะส่งผลให้อีกฝ่ายหยุดตาม เพราะจริงๆแล้วในความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นี้ ความสัมพันธ์จะดำเนินไปได้ในทิศทางที่ดี ต่างฝ่ายต่างไม่ไปโฟกัสที่อีกฝ่าย แต่แต่ละฝ่ายจะต้องหันกลับมาโฟกัสและพัฒนาที่ตัวเอง ซึ่งเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง เรียนรู้เยียวยาปมในใจต่างๆที่มีให้หมดสิ้นไป ไม่ส่งออกความรู้สึกของตัวเองไปอีกฝ่ายมากจนเกินไป ก็จะทำให้พลังงานในร่างกายเกิดการ balance ได้ และระดับพลังงานในร่างกายก็จะเกิดการสมดุลคือพลังงาน feminine และ masculine ก็จะอยู่ในระดับ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่พอดีนั่นเองค่ะ ซึ่งหากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถ balance พลังงานในตัวเองได้ก่อน ก็จะมีผลทำให้อีกฝ่ายเกิดความสมดุลพลังงานในตัวเองได้ตามมาโดยอัตโนมัติ เพราะทั้งคู่คือจิตวิญญาณดวงเดียวกัน จึงมีแรงดึงดูดกันทางพลังงาน ที่สามารถปรับเปลี่ยนไปในทิศทางเดียวกัน และปรับให้อยู่ในระดับเดียวกันได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความกลัว ความกังวล ความคิดด้อยค่าหรือความคิดลบอะไรที่อยู่ในใจที่มีมากเกินไป ก็ต้องกลับเข้ามาทำความเข้าใจกับตัวเอง และไม่ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกนั้นมากเกินไป พยายามมองทุกอย่างด้วยความเป็นกลาง พยายามเข้าใจอีกฝ่ายและไม่ตัดสินเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราไม่พอใจ เราต้องหันกลับเข้ามาแก้ไขที่ตัวเราเอง ซึ่งเมื่อต่างฝ่ายต่างได้เยียวยาและ balance พลังงานในตัวเอง ให้อยู่ในระดับที่สมดุล สิ่งที่จะตามมาก็คือ ความรู้สึกต่างๆในด้านลบที่เคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ก็จะค่อยๆจางหายไป ต่างฝ่ายต่างก็จะรู้สึกถึงความสงบและมีความสุขได้จากภายใน มีความสุขได้ด้วยตัวเอง และจะสามารถรักอีกฝ่ายได้อย่างไร้เงื่อนไข จะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ จริงใจ แม้ไม่ได้ครอบครอง และเมื่อทั้งสองฝ่ายสามารถเข้าสู่สภาวะนี้ได้ ก็จะส่งผลดีในลำดับต่อไปก็คือ จะทำให้เกิดกระบวนการในขั้นตอนต่อไปคือ จิตวิญญาณของทั้งคู่จะได้กลับมารวมตัวกันเป็นหนึ่งอีกครั้ง เพราะเมื่อต่างฝ่ายต่างมีพลังงานที่สมดุลในตัวเองได้แล้ว เมื่อจิตวิญญาณมารวมกัน ก็จะกลายเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันที่มีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่าเป็นการ reunion ทางจิตนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายไม่สามารถ balance พลังงานในตัวเองได้ กระบวนการ reunion ทางจิตก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ และทั้งหมดที่เราได้กล่าวมานี้ก็คือเหตุผลที่จะอธิบายได้ว่า การสมดุลพลังงานมีความสำคัญอย่างไรในคู่ Twin flame นั่นเองค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคู่ Twin flame ทุกๆคู่นะคะ ขอให้พยายามเรียนรู้เข้าใจ ใช้ความอดทน และมีความเชื่อและศรัทธาในกลไกการทำงานของจักรวาลนะคะ แล้วสิ่งดีๆ สิ่งที่เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุด จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเสมอค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคู่นะคะ สวัสดีค่ะ